การทางสายตาก็เป็นอีกหนึ่งการทำบุญที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งโครงการไม้เท้าขาวช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะคะนี่เป็นโครงการที่ดีมากไปติดตามชมรายละเอียดกันค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย วันนี้เราไปดูโครงการไม้เท้าขาว จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ปัจจุบันสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้จัดทำโครงการรับบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอด โดยไม้เท้าขาวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลก ซึ่งไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางของคนตาบอด ถือว่าเป็นกายอุปกรณ์ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างยิ่ง เพราะไม้เท้าเป็นเครื่องมือในการนำทางที่จะนำพาให้คนตาบอดเดินทางไปประกอบอาชีพ ปฏิบัติภารกิจในชีวิตประจำวัน ซึ่งสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อที่จะรณรงค์ให้ คนตาบอด ได้มีไม้เท้าใช้ ทุกคนทั่วประเทศ โดยในขณะนี้มีคนตาบอดมีความต้องการไม้เท้าขาว ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คน ทั่วประเทศครับ ปัจจุบันได้ดำเนินการมอบไปบ้างแล้วครับ แล้วก็ ยอดที่คงเหลือทั่วประเทศเนี่ยเหลืออีก หนึ่งหมื่นหกพัน คนโดยประมาณ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะร่วม ซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอด สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า ขีดหนึ่ง ขีดเก้า เจ็ดห้าเก้าเก้าขีดสี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริม การใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ สมาคมประชาคม คนตาบอดไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า เก้าเก้าสี่ หกหกห้าหก หรือ ศูนย์สอง ศูนย์สามหก หกเก้าแปดแปด อย่างไรก็ตามสำหรับท่านผู้ชมที่เห็นคนตาบอดกำลังจะเดินข้ามถนน ได้โปรดหยุดรถหรือชะลอรถเพื่อให้คนตาบอดสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยครับ
ธนกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากจังหวัดนนทบุรีครับ
นี่เป็นโครงการไม้เท้าขาวนะครับมีความสำคัญมากนะสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับแล้วก็อย่างที่ท่านฝากเมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้าเจอกำลังข้ามถนนหรือว่าจริงๆแล้วเดินตามฟุตบาทหรือกำลังจะขึ้นสะพานลอยขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม เนาะ ใช่
พวกเราก็ช่วยกันได้
ค่ะ
นะฮะ